สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนสำรวจใจไขรหัสรัก อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะนางเอกเดินลงมาด้วยความรีบก็เจอพระเอกรออยู่ตอนขับรถออกมาพระเอกก็ถามว่าไม่มีอะไรอยากจะอธิบายบ้างหรอผมอยากฟังความจริงถึงมันเหลือเชื่อแค่ไหนก็อยากฟังและคิดในใจหวังให้เธอบอกแต่นางเอกกลับบอกแค่ว่าคุณขุดทางอยู่นานกลับพบว่าที่จริงเป็นของข้างบ้านและเขียนป้ายไว้ว่าเส้นทางนี้ห้ามขุดพอสังเกตอีกทีมันก็เป็นป้ายอนุรักษ์แต่พระเอกฟังแล้วไม่เข้าใจขอให้นางเอกพูดความจริงเธอตอบกลับว่าฉันเอาแต่ใจไม่อยากพบคุณแล้วแค่นี้เข้าใจไหมฉันอยากลงจากรถพอนางเอกไปถึงคุณสวีก็รีบมาขอโทษขอให้ร่วมงานในวงการกันต่อไปอย่างดีเห็นว่าเธอเหนื่อยจึงอาสาจะให้สัมภาษณ์แทนแต่นางเอกบอกฟางเจียว่าคืนนี้ให้เพิ่มเวลาสัมภาษณ์ไม่ว่าดึกแค่ไหนพวกเขาก็ต้องรอฉันน่าเสียดายนะที่ฉันไม่ชินกับการทำตัวสุภาพพวกมิตรภาพจอมปลอมนั่นทำให้คุณสวียิ่งโมโหปรี๊ดแตกส่วนที่งานพิธีกรก็สัมภาษณ์นางเอกว่าคบกันมาสามปีเคยมีบันทึกรักหรือว่าจดหมายให้กันบ้างไหมนางเอกคิดถึงบันทึกของน้องสาวแต่ก็ปฏิเสธไปพิธีกรถามต่อถึงเคล็ดลับในการรักษาความรักนางเอกบอกว่าไม่ต้องรักษาทำเอาทุกคนต่างอึ้งพิธีกรต้องรีบแก้ต่างว่าพวกเขาคงไม่เคยทะเลาะกันช่างเป็นคู่ที่น่าอิจฉามากเป็นการสัมภาษณ์ที่น่าอึดอัดใจสุดๆนางเอกเอาแต่ออกห่างและตอบแบบไร้เยื่อใยพอเลิกงานแล้วฟางเจียก็คุยกับนางเอกเรื่องสัญญาสวียาตาลบังเอิญได้ยินจึงแอบถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ดูซิว่าคราวนี้เธอยังพยองอีกได้ไหมที่บริษัทอารองมาคุยกับพระเอกเรื่องขุดเหมืองที่เขาอี้เหลียงพร้อมต่อว่าพ่อพระเอกที่ตอนนั้นสมองทึ่มไม่รู้จักพลิกแพลงอะไรไม่มีผลลัพธ์อะไรสักอย่างพ่อแกน่ะก็มีวันที่คิดผิดไปเหมือนกันพระเอกตอบกลับว่าเดี๋ยวรายงานมาก็จะรู้เองแต่อารองยังคงกดดันพระเอกให้เขาคิดดูอีกทีแล้วคุณสวีก็โทรมาบอกข่าวกับอารองวันต่อมาฟางเจียก็รีบมาปลุกนางเอกแต่เช้าให้เธอดูคลิปที่คุณสวีถ่ายเอาไว้เรื่องสัญญาตอนนี้ทุกคนต่างคิดว่าเธอหลอกลวงคนดูสื่อทุกสำนักต่างมาเฝ้ารอข้างล่างเพื่อที่จะทำข่าวเป็นคนแรกตอนนี้ผมปรึกษาบริษัทแล้วยกเลิกอีเวนต์ทั้งหมดอยู่แต่บ้านนะไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวที่เหลือผมจะจัดการให้เองพอเขาไปแล้วนางเอกก็กลัวว่าจะทำให้งานน้องสาวพังพอพระเอกรู้ข่าวก็ให้เลขาเการีบสืบหาตัวคนทำและส่งทนายจัดการเรื่องนี้โดยด่วนและโทรบอกฟางเจียด้วยว่าให้เขาส่งตารางงานของนางเอกมาให้ฉันถ้าติดปัญหาอะไรแล้วก็ให้มาคุยกับฉันได้เลยคืนนั้นเขาส่งข้อความหานางเอกถึงผมไม่รู้ว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็โทรหาผมได้ตลอดส่วนนางเอกก็มีสายเข้ามาจากอาจารย์ให้เธอไปแก้วิทยานุพนธ์เซียวม่านโทรหาพระเอกถามถึงเรื่องเลขาเกาแต่พระเอกบอกว่าเขาน่าจะอยู่ที่บาร์ที่เคยไปประจำและทำฟอร์มปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าพูดจาอ้อมค้อมจนเสี่ยวม่านบอกว่าเพื่อนพี่งี่เง่าสุดๆให้คนช่วยง้อแฟนยังเหนียมอายอีกแล้วส่งทิกมาให้ จากนั้นเธอก็ไปหาเลขาเกาพร้อมแสดงความเป็นเจ้าของจนผู้หญิงข้างๆต้องถอยไป เช้าวันต่อมานางเอกก็ให้เสี่ยวเซียเอาวิกผมทรงเดียวกับเธอมาให้ และให้เธอปลอมตัวเป็นนางเอกขี่จักรยานออกไป พอนักข่าวตามออกไปแล้ว นางเอกก็ปลอมตัวออกมาที่หลัง เวลานั้นเลขาเกามาแจ้งข่าวสำคัญกับพระเอก เขาแต่งตัวหล่อมาพบนางเอกที่ห้องสมุด เขาแอบมองนางเอกไปตามช่องหนังสือ แต่จู่ๆนางเอกก็หายไป แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งจำพระเอกได้จึงรีบเข้ามาลุมถาม แต่นางเอกก็เดินมาจับมือพระเอกพาวิ่งออกมาจากฝูงชน พระเอกถามเธอด้วยความเป็นห่วง บอกว่าตัวเขาผิดเอง ที่ไปเค้นถามเธออย่างเสียมารยาท นางเอกทำเป็นไม่ได้ยินขอให้ขอโทษอีกครั้ง เขาก็ขยับเข้ามาใกล้กระซิบที่ข้างหู ขอโทษนะ ชัดแล้วหรือยัง แล้วพานางเอกมาที่ห้องสมุดส่วนตัวที่มูกรุ๊ปเคยทำสัญญาร่วมกัน ให้เธอทำงานที่นี่ได้ตามสบาย อารองอยู่กับคุณสวีก็ต่อว่านักข่าวที่ปล่อยให้นางเอกหลุดไปกำชับให้เฝ้านางเอกและคนรอบตัวของเธอด้วย ด้านนางเอกกว่าจะแก้งานเสร็จก็ดึก แต่ตอนที่เดินออกมาก็เห็นว่าพระเอกยังรอเธออยู่ อีกทั้งมีขนมมาให้ด้วย นางเอกกล่าวขอบคุณ เอาไว้เรื่องนี้จบเมื่อไหร่ฉันจะเลี้ยงข้าวคุณอย่างดี แล้วพระเอกก็รับสายว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว มีนักข่าวไปดักรออยู่หน้าบ้านแม่ แล้วตอนนี้แม่ก็ล้มด้วย เขาขอให้นางเอกกลับบ้านแล้วอย่าไปไหนระวังตัวด้วย ส่วนนางเอกก็เริ่มทบทวนตัวเองว่าฉันดื้อดึงเกินไปหรือเปล่า ฟางเจียส่งข้อความมาหาด้วยความเป็นห่วงให้ช่วยระวังตัวเอง อย่าทำให้ตัวเองต้องเจ็บอีก ส่วนอาซานเสี่ยวเซียทุกคนก็เป็นห่วงนางเอกกันหมด นางเอกเกิดเป็นห่วงแม่พระเอกจึงส่งข้อความเสียงไปขอโทษที่ทำให้ต้องเจ็บตัว แม่รีบโทรกลับมาบอกว่าแม่ไม่เป็นไรแล้วขอให้นางเอกอย่าได้โทษตัวเอง และถามด้วยความห่วงใย นางเอกจึงตัดสินใจไปพบนักข่าว ในฐานะนักแสดงเราต้องใช้ผลงานแทนคำพูด ชีวิตส่วนตัวฉันเข้าใจความอยากรู้ของพวกคุณ แต่ฉันจะไม่คล้อยตามเรื่องใฝ่ต่ำที่พวกเขาทำสร้างข่าวเท็จถ้ำมอง ฉันหวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าดาราก็มีสิทธิส่วนบุคคล คุกคามทำร้ายครอบครัว และเพื่อนของฉัน ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด หวังว่าผู้บรรลุนิติภาวะทุกคนหน้ากล้องนี้ จะรู้จักคำว่ารับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง การแอบถ่ายอัดคลิปตัดต่อใส่ร้าย สักวันกฎหมายจะพูดแทนพวกคุณเช่นกัน นักข่าวถามถึงเรื่องความรักกับพระเอก นางเอกกำลังจะพูดแต่พระเอกก็เข้ามา แน่นอนครับ และเข้าไปจูบนางเอกต่อหน้านักข่าว นักข่าวยังถามถึงเรื่องสัญญา พระเอกบอกว่าสัญญาวาไรตี้คู่รักเท่านั้นเองครับ หวังว่าทุกคนจะลุ้นไปด้วยกัน พอเข้ามาในบ้านก็ขอโทษนางเอกที่ตัดสินใจพูดแบบนั้น นางเอกบอกว่าฉันไม่ชินกับการมีคนมาปกป้อง ในสัญญาก็ไม่มีเรื่องนี้ แต่เขาขอให้เธอชินกับมัน เช้าวันต่อมานางเอกเข้ามาที่บริษัทกับฟางเจีย พูดถึงรายการวาไรตี้คู่รัก ผมรู้ว่าพี่ช่วยผมเยอะแล้ว ผมยังบังคับพี่ให้ทำหลายอย่างในสิ่งที่พี่ไม่ชอบ ผมเองก็ลำบากใจ ไม่อยากไปถ่ายรายการวาไรตี้คู่รักนี้ก็ไม่ไป ส่วนพระเอกตื่นขึ้นมาก็เห็นอาหารเช้าวางไว้บนโต๊ะกับข้อความขอบคุณที่ช่วยแก้สถานการณ์ ส่วนวาไรตี้นั้นอย่าได้หวังมันไม่อยู่ในสัญญา แล้วเลขาเกาก็โทรมาบอกว่าอารองเป็นคนบงการเรื่องการถ่ายคลิปนางเอกเขาสั่งให้จัดการตามความเหมาะสม ด้านฟางเจียก็โดนบริษัทต่อว่าเรื่องที่นางเอกจะไม่ยอมถ่ายรายการวาไรตี้ นางเอกบังเอิญมาได้ยินพอดี และเห็นว่าฟางเจียนั่งกุมขมับด้วยความเครียด จึงเดินเข้ามาหาบอกว่า งั้นเราก็ไปถ่ายวาไรตี้คู่รักนี้กัน ส่วนเสี่ยวม่านบังเอิญได้ยินเลขาเกาคุยโทรศัพท์นัดเจอกับใครบางคน จึงคิดว่าเขามีนัดเดท รีบตามเขาขึ้นรถไปด้วย พี่จะไปเจอคู่เดท ฉันอยากเห็นนักว่าผู้หญิงที่ทำให้พี่ปฏิเสธฉันได้อยู่ในระดับไหน พอมาถึงสนามบาสก็เจอพระเอกรออยู่ เธอจึงสบายใจตะโกนเชียร์เลขาเกาเสียงดังลั่น อีกทั้งเอาน้ำมาให้อีกด้วย เลขาเกาขอให้เธอช่วยซื้อเพิ่มอีกขวด และเดินมาหาพระเอกที่นั่งอย่างเซ็งๆ รอนางเอกตอบกลับข้อความ เลขาเกาบอกว่าเธออาจอึดอัดใจเพราะว่าต้องแสดงเป็นน้องสาว พระเอกบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ราบรื่นมาโดยตลอด สองสาม วันนี้เห็นได้ชัดว่าตั้งใจหลบหน้าฉันเพราะเหตุผลอื่น แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่จู่ๆนางเอกก็ตอบกลับมาว่าฉันจะร่วมรายการวาไรตี้คู่รัก เขาคิดในใจ ครั้งนี้คุณหนีไม่พ้นเงื้อมือของผมแน่ วันต่อมาที่บริษัท พระเอกก็เดินคิดไปมาอย่างกังวล ปรึกษาเลขาเกากับเสี่ยวม่าน เจอหน้าเธอแล้วควรเรียกว่าที่รักเลยดีไหม หรือว่าจะกอดกันก่อน แต่มันจะทำให้เธอตกใจหรือเปล่า แล้วถามน้องสาวว่าปกติพี่หน้าดุมากเลยเหรอ เธอจึงขอให้เขาลองยิ้ม พระเอกหันกลับมายิ้ม นั่นทำให้เลขาเกากับเสี่ยวม่านถึงกับขำกาก พอทีมงานหลายคนเข้ามาถ่ายพระเอก เขาก็กลับไปเก๊กขรึมเหมือนเดิม ปกติต้องอัดสองคนไม่ใช่หรอ เริ่มกันเลยเถอะ ส่วนนางเอกก็ถ่ายทำคนเดียวอยู่เหมือนกัน พระเอกบอกว่าเขาเป็นคนจีบเธอก่อนและชอบทุกอย่างที่เป็นเธอ คบกันนานแค่ไหนไม่รู้ แต่ทุกวันก็เป็นเหมือนกับวันแรก อีกทั้งชื่นชมนางเอกในทุกอย่าง ส่วนนางเอกก็ชิลแบบสุดๆ แถมตอบอย่างไม่ค่อยถนอมน้ำใจพระเอกเท่าไหร่ จนฟางเจียต้องยกไม้ยกมือ นางเอกจึงแก้ตัวไปว่าพระเอกค่อนข้างติดเธอไปหน่อยอยากให้เขาปล่อยวางบ้างแต่เขาอยากอยู่กับฉันทุกวันเลย คำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าถามพระเอกได้หนึ่งคำถามอยากจะถามว่าอะไร นางเอกทำหน้าคิด ถ้าหากมีเรื่องที่ทำให้เราเลิกกัน แต่ตอนนี้เรื่องนี้กำลังพิสูจน์อยู่ คุณจะหาคำตอบด้วยตัวเองไหม ส่วนพระเอกนั้นก็เดินออกมาส่งทีมงาน บอกว่าหวังว่าครั้งหน้าจะได้ถ่ายกับนางเอก ส่วนนางเอกบอกว่าเดิมทีก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ถ้าต้องเจอกันบ่อยๆ รายการนี้คงจะปลอมมาก อีกอย่างคิวฉันก็แน่นสุดๆ ส่วนเสี่ยวม่านก็ตั้งใจเขียนจดหมายรักส่งให้เลขาเกา เขารับไว้และจะตั้งใจอ่าน วันต่อมาเลขาเกาไปไหนมาไหน เสี่ยวม่านก็แอบตามมาตลอด จนสุดท้ายเขานั่งลงกุมท้อง เธอก็รีบแสดงตัวจะรีบกดโทรศัพท์หาโรงพยาบาล เลขาเกาจึงคว้าเอาโทรศัพท์ของเธอมาและบ่นเรื่องที่เธอสะกดรอยตามเขา นั่นทำให้เธอโกรธจนเตะเขาอย่างแรง เขามองดูโทรศัพท์ก็เห็นว่าเธอตั้งรูปเขาเป็นพื้นหลัง จึงรีบวิ่งตามไป ส่วนนางเอกกับพระเอกมาถ่ายทำรายการคู่รักวาไรตี้ที่สวนสาธารณะ เขาพยายามจะเอากล้องอื่นๆหลบบอกว่าผมไม่สนใจความรู้สึกคนอื่น สนใจแค่ความรู้สึกของคุณ ผมดูที่คุณให้สัมภาษณ์เมื่อวานแล้ว ที่พูดไปคิดอย่างนั้นจริงหรอ เธอก็ยืนยันว่าจริง เขาเลยคิดจะปรับปรุงตัวเอง ส่วนคำถามนั้นผมไม่คิดว่าเรื่องภายนอกจะมีผลกับความรู้สึกของเรา ผมหวังว่าเราเชื่อใจจริงใจต่อกัน และจะร่วมเผชิญหน้าไปด้วยกันได้ นางเอกลุกขึ้นอย่างหงุดหงิดใจ ตกลงคุณใช่คนที่น้องฉันชอบไหมคงไม่รู้ด้วยซ้ำสินะว่าฉันกับน้องเป็นคนละคนกันพระเอกถึงกับยิ้มออกผมรู้เรื่องนี้นานแล้วแต่ว่าสองวันนี้คุณงอนอะไรผมกันแน่แต่ทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่นางเอกคิดเพราะความจริงตอบไปแค่ฉันให้คุณร้อยคะแนนเต็มแล้วก็ให้เขาไปกางเต็นท์คิดถึงคำในบันทึกของน้องสาวที่บอกว่าฉันประทับใจตอนที่เขากางเต็นท์ส่วนเลขาเกาก็ตามเสี่ยวม่านไปเธอพลั่งพลูความรู้สึกความประทับใจและอยากเป็นคนที่เขาชอบถ้าทำเต็มที่แล้วไม่ได้ก็เป็นเรื่องของฉันมันไม่เกี่ยวกับพี่ถึงตอนนั้นพี่อยากไปก็ได้เลยแต่กว่าจะถึงตอนนั้นฉันจะไม่คืนคำพูดที่บอกว่าชอบพี่เด็ดขาดส่วนพระเอกเดินตามนางเอกไปแล้วบอกว่าอยากเข้าใจความรู้สึกของเธอให้มากขึ้นและโยนหินเหนือน้ำนางเอกเห็นก็คิดถึงข้อความที่น้องสาวเขียนว่าเขาโยนหินเหนือน้ำไม่เป็นจึงรีบถามพระเอกว่าทำเรื่องนี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าผมทำเป็นตั้งแต่สี่ห้าขวบแล้วนางเอกยิ้มดีใจแล้วก็โยนหินลอยน้ำบ้างอีกทั้งชวนเขากลับไปดูเต็นท์ที่กลางพอนางเอกเข้าไปด้านในก็ต้องประทับใจในสิ่งที่พระเอกเตรียมเอาไว้ให้แต่พอพระเอกถามว่าชอบไหมเธอยิ้มดีใจแต่กลับตอบว่ามีแต่ของเด็กๆเห็นว่าฉันกี่ขวบแล้วพระเอกรู้ว่าเธอชอบก็มีความสุขคืนนั้นเขาลงมือทำอาหารให้นางเอกแต่จู่ๆผู้กำกับบอกว่าพวกเขามาแล้วแล้วก็มีรถคันนึงมาจอดพระเอกก็เลยแนะนำเฉินฉืออี้เพื่อนสมัยเรียนมหาลัยของผมเธอบอกว่าไม่ได้เป็นแค่เพื่อนแต่เป็นแฟนสาวสมัยมหาลัยหลังจากเรียนจบก็ไม่เจอกันเลยพอได้เจอนายกับแฟนก็คิดว่าคุ้มค่าแล้วที่มาชายอีกคนก็พูดเหมือนกันพอได้เห็นนางเอกก็คิดว่าคุ้มแล้วและจะทำท่าปะมือกับนางเอกแต่เธองงพี่ทำเกินไปแล้วนะลืมแม้กระทั่งท่าประจำของเรานางเอกก็รีบทำท่าปวดหัวพระเอกจึงประคองให้เธอเข้าที่พักนางเอกขอพักคนเดียวให้พระเอกไปต้อนรับแขกที่เพิ่งมานางเอกรีบโทรหาฟางเจียเรื่องชินชิวเขารีบตอบกลับว่าชินชิวเป็นภัยพิบัติระดับแผ่นดินไหวเลยนะส่วนพระเอกก็ถามเรื่องชินชิวกับน้องสาวเธออธิบายทุกอย่างว่าพวกเขาเคยเป็นคู่พี่น้องที่ดังที่สุดตอนนั้นเขาเหมือนจะชอบนางเอกจริงๆด้านฟางเจียเตือนนางเอกว่าอย่าโป๊ะแตกนะนางเอกออกมานั่งที่โต๊ะแล้วชินชิวก็ชวนเล่นไพ่เต่าเกมแรกเขาแพ้จึงเลือกพูดความจริงเขามองหน้านางเอกคุณเฉินจึงขอถามแต่ก่อนนายชอบนางเอกจริงไหมเขาหันไปยิ้มบอกว่านางเอกเป็นคนสำคัญตาที่สองพระเอกแพ้ก็เลือกพูดความจริงคุณเฉินถามว่าพวกเขามารายการวาไรตี้เพราะต้องการกำจัดข้อสงสัยเรื่องคู่รักหลอกๆใช่ไหมพระเอกปฏิเสธผมมาเพื่อทำให้มันมั่นคงขึ้นตาต่อไปพระเอกก็แพ้อีกนางเอกสั่งให้เขาร้องเพลงซิวหลุนของเราร้องเพลงเพราะมากนะพระเอกดีใจที่เธอพูดว่าของเราแต่เพลงที่พระเอกร้องนั้นดันเป็นเนื้อร้องเดียวกับที่น้องสาวเธอเขียนเอาไว้ในบันทึกทำให้เธอสับสนว่าน้องสาวของเธอชอบพระเอกอยู่หรือเปล่าวันต่อมาพระเอกก็ได้รับภารกิจให้ขับรถไปที่ทะเลสาบกับคนรักในอุทยานป่าไม้หลังจากตกปลาทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีการถ่ายรูปโปรโมทรายการและพวกเขาก็ออกเดินทางคุณเฉินอ้างว่านั่งเบาะหลังแล้วเวียนหัวจึงขอนั่งหน้าพระเอกก็ให้ชินชิวไปขับแทนแต่นางเอกลุกขึ้นขอเป็นคนขับเมื่อมาถึงทะเลสาบพระเอกคิดว่าทำไมนางเอกถึงหลบหน้าเขาอีกเซียวเซียก็วิ่งมาบอกกับพระเอกว่าผู้กำกับจะมาช้าตอนนี้ให้พักผ่อนตามอัธยาศัยพระเอกเลยท้านางเอกตกปลาถ้าชนะต้องยอมพูดความจริงหรือว่าคุณกลัวแพ้ นางเอกที่แพ้ไม่ได้ก็รีบตอบรับ ถ้าฉันชนะฉันจะตอบ แต่ถ้าแพ้อย่ามาถามฉันอีก สุดท้ายเป็นนางเอกที่จับได้เยอะที่สุด ตอนนางเอกจะอาสาตักให้ชินชิว พระเอกก็แย่งมาและอ้างสารพันเหตุผลถึงสามครั้ง แล้วเสี่ยวเซียก็มาตามให้นางเอกไปเติมหน้าเตรียมถ่ายทำ พระเอกรีบเดินไปตัดหน้าเสี่ยวเซียขึ้นรถไปถามนางเอกให้บอกเหตุผล แต่นางเอกกลับไม่ยอมพูด พระเอกคิดว่าเธอคงอยากให้เขาหึง และพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ จนถึงตอนนี้คุณคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องงานจริงหรอ นางเอกอธิบายทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วบอกว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่เรื่องงาน ตอนนั้นเสี่ยวเซียขอให้เร่งหน่อย พวกเขากำลังจะถ่ายทำแล้ว ตอนที่ถ่ายรูปโปรโมทกันนั้น ผู้กำกับขอให้ทั้งสองคนใกล้ชิดกันอย่างเป็นธรรมชาติ พระเอกก็ดึงนางเอกมาจูบ ผู้กำกับพอใจมาก จบงานได้พระเอกหันมองเธอ คุณก็ไม่ได้รังเกียจผมไม่ใช่หรอ นางเอกอ้างเรื่องงาน เสี่ยวม่านรอเลขาเกาจนเปียกฝน เพื่อที่จะส่งจดหมายรักที่ตั้งใจเขียนอย่างมาก เขาจึงชวนเธอให้เข้าไปที่ห้องเขาก่อน เดี๋ยวฝนหยุดแล้วผมจะไปส่ง แล้วเอาผ้าขนหนูให้เธออาบน้ำ ตอนที่เธอเดินออกมา เธอบอกว่าใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ของเขาที่อยู่ในห้องน้ำนะ เขาก็ลุกขึ้นอาสาไปต้มบะหมี่ให้กิน ตอนนั่งกินด้วยกันเธอก็บอกว่าตอนกินกับผู้ชายที่ชอบมันรู้สึกแบบนี้นี่เอง เขาสำลักเธอก็รีบส่งแก้วน้ำให้ แล้วบังเอิญได้จับมือกัน เธอบอกว่าอิ่มแล้ว พี่ไม่รู้อะไรหรอก ผู้หญิงจะกินน้อยเวลาที่อยู่ต่อหน้าคนที่ชอบ แล้วก็ไปนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟา ส่วนพระเอกคุณเฉินก็เข้ามาสารภาพ นายรู้อยู่แล้วว่าฉันชอบนายมาตั้งแต่สมัยมหาลัย จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังอยากคบนาย เขาบอกว่าผมมีแฟนแล้ว เธอตอบกลับว่าแต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันไม่ใช่หรอ ฉันรอคุณได้นะ แต่เขาปฏิเสธว่าไม่จำเป็นหรอก ในเวลานั้นเขาเห็นนางเอกเดินไปอีกทาง จึงรีบขอตัวและรีบไปหานางเอก ส่วนนางเอกก็เตือนสติตัวเองว่าคนที่เขาชอบคือน้องสาว และน้องสาวเธอก็ชอบเขา พระเอกก็วิ่งตามมาหา ผมกับคุณเฉินเป็นแค่เพื่อนกัน คุณอย่าคิดมากเลย เธอบอกว่าไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องนี้ พระเอกหันมอง วันนี้เป็นแบบนี้ทั้งวันแล้วนะ ไม่หลบหน้าก็เหน็บแนม ไม่พูดถึงสัญญาก็ตีตัวออกห่างจากผม ก่อนหน้านี้ยังดีๆอยู่เลย คุณเป็นอะไรไปอีก แต่เธอก็ยังไม่ตอบแบบเดิม พระเอกพูดต่อ ผมยอมรับว่าเราเริ่มต้นด้วยสัญญา แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดกับผมก็คือ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณโผล่เข้ามาในหัวผมทุกวัน จนกระทั่งช่วงนี้ ผมก็รู้ตัวเองแล้วว่าผมชอบคุณเข้าแล้วจริงๆ ผมอยากคบกับคุณจริงๆ ตอนนั้นบนท้องฟ้าก็มีพลุทำให้นางเอกคิดถึงวัยเด็กที่เคยดูดาวด้วยกันกับน้องสาวฝาแฝด ส่วนพระเอกยังคงสารภาพรักกับเธอต่อ นางเอกปาดน้ำตา คุณมู่ ฉันขอพูดให้ชัดอีกครั้งนะคะ ว่าเราเป็นแค่คู่รักสัญญากันเท่านั้น ฉันแค่อยากหาเงิน อย่าได้อินเกินไปเลยค่ะ พระเอกเช็ดน้ำตาให้เธอ แต่ผมไม่เชื่อคุณ นางเอกบอกให้เขาพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็เดินจากไป สุขาเกาเดินมาอีกทีก็เห็นว่าเสี่ยวม่าหลับไปแล้ว จึงแอบมองคิดถึงตอนที่เธอสารภาพรักกับเขา แต่จู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ปลุกเตือนทำให้เสี่ยวม่าตื่นขึ้น เธอเรียกเลขาเกาให้รีบมากินยาแก้โรคกระเพาะที่เธอเตรียมมาให้ เพราะเห็นเขาปวดท้องตั้งแต่เมื่อคืน เลขาเกาบอกว่าฝนข้างนอกยังตกหนักอยู่ เธอนอนที่นี่ไหม เสี่ยวม่านเข้ามานอนด้วยความดีใจ เธอดมทั้งหมอนและผ้าห่มกลิ่นของพี่เกาลิ่งเธอหันมองไปรอบห้องแต่ตอนนั้นเขามาเคาะประตูเธอจึงรีบกระโดดขึ้นไปหลับบนเตียงเขาเข้ามาห่มผ้าให้เธอเป็นอย่างดีในเช้าวันต่อมาเขาก็เขียนโน้ตให้ว่าเตรียมอาหารเช้าเอาไว้ให้แล้วนะกินเสร็จก็ไปทำงานส่วนนางเอกยังคงคิดถึงพระเอกไม่หยุดจนต้องลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ไปร้องคาราโอเกะกับพวกเฟิงเจียพวกเขาลากนางเอกมาถามว่าพระเอกทำอะไรเธอหรือเปล่าถ้าหากว่าเขารังแกพี่พวกเราไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่นางเอกปฏิเสธและร้องเพลงต่อจนสุดท้ายทุกคนหลับกันหมดเหลือนางเอกยังคงนั่งดื่มอยู่คนเดียวและร้องเพลงต่อส่วนเลขาเกาเห็นพระเอกอาการไม่ค่อยดีจึงเข้าไปคุยด้วยเขาบอกว่าพูดทุกอย่างไปแล้วฉันต้องขอร้องอะไรเธออีกเลขาเกาหันมองให้ตายก็ไม่ยอมเสียฟอร์มเลยสินะคิดให้ดีนะว่าอยากรักษาศักดิ์ศรีหรือว่าความรักจากนี้ไปผมขอบายนะงานนี้เรื่องนางเอกไม่มีอะไรจะรายงานกับคุณแล้วเรื่องความรักมันไม่ใช่ธุรกิจที่จะให้คนอื่นมาช่วยวางแผนให้คุณได้ตลอดพระเอกโทรไปหาฟางเจียวว่านางเอกอยู่ที่ไหนเขาตื่นขึ้นมาในห้องคาราโอเกะก็ตกใจที่ไม่เจอนางเอกแต่ก็ได้รับข้อความว่าฉันจ่ายเงินแล้วนะกลับก่อนส่างเมาแล้วก็กลับกันดีๆระวังตัวกันด้วยตอนเธอกลับมาก็เจอกับชินชิวที่รอเจออยู่ที่หน้าห้องพักผมชอบพี่มานานแล้วได้เจอกับพี่อีกทีผมยิ่งชอบพี่มากกว่าเดิมอีกนางเอกเมาและขอให้เขาออกไปเวลานั้นพระเอกเข้ามาเห็นพอดีจึงกระชากตัวเขาออกจากนางเอกช่วยอยู่ให้ห่างจากเธอด้วยเขาตอบกลับไม่มีกล้องนี่ทำไมต้องแสดงด้วยล่ะผมได้ยินหมดแล้วคุณคบกันแค่ตามสัญญาเท่านั้นพระเอกพูดถึงเรื่องการกระทำคุกคามเมื่อสักครู่อยากให้ผมแจ้งตำรวจไหมล่ะเขายังไม่ยอมแพ้บอกว่าจะจีบเธอต่อหลังจากนี้พระเอกก็แบกนางเอกที่เมาปลิ้นกลับมาที่ห้องตอนที่พระเอกเดินไปเตรียมผ้าชุบน้ำมาให้จะเช็ดตัวให้เธอแต่เธอก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกพระเอกรีบวิ่งเข้าไปกอดและห้ามเธอให้เธอนอนลงแต่เขาบังเอิญได้เห็นสมุดบันทึกก็เลยคิดว่าเป็นเพราะมันหรือเปล่าความรู้สึกนางเอกถึงแปลกไปแต่นางเอกก็ลุกขึ้นยืนด้วยความเมาแล้วก็โดดใส่พระเอกจนเขาล้มลงบนเตียงเธออยู่ด้านบนของเขาต่อว่าจอมหลงตัวเองขี้หึงเลิกดีกับฉันขนาดนี้ได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ฉันคงจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วเหมือนกันแล้วก็ก้มลงจูบเขาอย่างลึกซึ้งเช้าวันต่อมานางเอกตื่นมาด้วยอาการปวดหัวแต่เมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อคืนนี้ก็รีบกุมขมับเครียดตอนที่เดินออกมาก็เห็นว่าพระเอกเตรียมทำอาหารเอาไว้รอเธอคิดในใจความจำเสื่อมฉันจำอะไรทั้งหมดไม่ได้แล้วมันต้องแบบนี้แหละด้านพระเอกก็เรียกนางเอกมากินข้าวดูแลเธอเป็นอย่างดีจนนางเอกทักว่าคุณทำแบบนี้ทำไมพระเอกถามว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ทำแบบนี้มันไม่ปกติหรอแต่นางเอกมีสายเข้าบอกว่าคู่รักวาไรตี้จะบุกไปถ่ายที่บ้านนางเอกก็รีบวางสายเก็บของทันทีตอนนางเอกกำลังเก็บของพระเอกบอกว่าเลขาเกาบอกผมว่าทีมงานจะมาถึงในสิบสองนาทีพวกเขาจึงต้องรีบเก็บของด้วยกันนางเอกพูดขึ้นก่อนทีมงานมาฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณให้เข้าใจพระเอกยิ้มมีอะไรต้องคุยอีกเมื่อวานนี้มันก็ชัดมากแล้วตอนนี้เราเป็นแฟนกันจริงๆนางเอกรีบอธิบายว่าเมื่อคืนนี้ดื่มหนักแต่พระเอกหันมองหมายความว่าเธอบอกว่าเรื่องเมื่อวานนี้มันไม่มีความหมายอะไรหลังจากถ่ายทำจนเสร็จนางเอกหันมองพระเอกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอทำตัวแปลกๆเขาดึงนางเอกมาประชิดแปลกเหรอคุณปัดความรับผิดชอบได้แล้วผมจะทำตัวแปลกบ้างไม่ได้หรือไง นางเอกหันมองแค่นอนด้วยกันไม่เห็นจะเป็นอะไร พระเอกถึงกับอึ้งแค่เหรอ แต่เธอก็พูดต่อออกไปแล้วปิดประตูให้ฉันด้วยนะ ด้านเสี่ยวม่านก็แอบมองเลขาเกาโอบผู้หญิงเดินเข้าตึกไปก็กลับมาร้องไห้อย่างหนัก ส่วนฟางเจียก็มาหานางเอก เธอตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังคุณพระช่วยนี่หลงรักเขาแล้วใช่ไหม แต่เพราะว่าน้องสาวก็เลยไม่ยอมรับความรู้สึกนี้ แล้วก็หยิบขนมออกจากมือเธอ พรุ่งนี้มีถ่ายโฆษณาสปอนเซอร์ของวาไรตี้คู่รัก นางเอกคิดว่าคงต้องเจอพระเอกอีกแล้ว แต่เขาบอกว่าชินชิวก็ไปถ่ายด้วย นางเอกถอนหายใจหายนะซ้ำสอง วันต่อมาตอนที่ถ่ายทำกันพระเอกก็ไม่ยอมทำตามสคริปต์ นางเอกบอกว่าเขากำลังทำให้คนอื่นลำบากใจ แต่พระเอกปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำให้ใครลำบากใจ ถ้าคุณโอเคกับเขาแล้วทำไมกับผมไม่ได้ นางเอกตอบกลับว่าให้ทำอะไรก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละ เพราะมันเป็นแค่การแสดงไปตามบทบาท เราสองคนเป็นแค่คู่รักสัญญากันเท่านั้น ส่วนเสี่ยวม่านก็ถามเลขาเกา เขาตอบกลับว่าเมื่อวานพี่อยู่บ้านตลอด ทำให้เสี่ยวเหยาคิดว่าเขาโกหกเธอ แต่เลขาเก่ากำลังนั่งคุยกับเพื่อน เมื่อวานนี้ที่ให้ช่วยหาที่พักให้เหล่าจางกับลูกสาวเรียบร้อยแล้วเหรอ เขาพยักหน้ารับให้พวกเขาพักที่โรงแรมของเพื่อนน่ะ ฉันกลุ้มใจมีเด็กอ่อนกว่าฉันสิบปี เขียนจดหมายรักมาให้ฉันด้วย เพื่อนก็ยุให้ตอบรับ แต่เขาบอกว่าเรื่องมันซับซ้อน ฉันปฏิเสธไปแล้ว เพื่อนบอกว่าเรื่องเงินสำคัญที่สุด และถามว่าทำไมความรักครั้งแรกของเขาถึงทำให้เขาเจ็บนานขนาดนี้ เขาตอบกลับ นายว่าถ้าตอนนั้นเธอไม่เลิกกับฉันเพราะว่าฉันจนงานฉันคงไม่ก้าวหน้าอย่างทุกวันนี้ สรุปว่าผู้ชายต้องมั่นคงก่อนถึงจะแต่งงานได้ ส่วนนางเอกชินชิวชวนเธอไปกินข้าว หวังว่าพระเอกจะไม่ว่าอะไร เขาตอบกลับ ผมจะกล้าว่าอะไรล่ะ เราแค่มีสัญญาด้วยกัน เรื่องของเธอผมไม่มีสิทธิ์ยุ่งอยู่แล้วและขอตัวกลับ นางเอกก็ตอบรับว่าจะไปกินข้าวกับเขาเพราะมีเรื่องอยากจะพูด ชินชิวบอกชอบนางเอกอีกครั้ง เธอตอบกลับ ฉันอาจจะไม่เหมือนกับที่นายคิดไว้ก็ได้ สัญญาเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง แต่เวลาผ่านไปแล้วฉันก็รู้สึกกับพระเอกไม่เหมือนเดิม เพราะบางอย่างทำให้เปิดเผยความรู้สึกไม่ได้ เขาก็เลยไม่รู้ แต่จากนี้ฉันอยากซื่อสัตย์กับตัวเอง หวังว่านายจะเข้าใจ เขาขอบคุณที่นางเอกจริงใจพูดกับเขาตรงๆ ส่วนพระเอกก็มีนัดทานข้าวกับประธานหลิว แต่พอพระเอกมาถึงสถานที่นัดก็เจอกับนางเอกที่กำลังเข้าไปกอดชินชิว เขากำมือแน่นด้วยความเสียใจและเดินออกไปทันที คืนนั้นนางเอกพยายามที่จะเรียบเรียงคำพูดว่าเธอไม่ใช่ซูจิ้นชิง แต่เป็นพี่สาวของเธอ เช้าวันต่อมาฟางเจียก็รีบมาปลุกแต่เช้า พร้อมกับส่งโปสการ์ดให้นางเอกดู วันนั้นพี่ให้เบาะแสเรื่องไดอารี่ของจิ้นซิงมา ผมก็ว่าทำไมคุ้นๆ จึงเปรียบเทียบกันที่แท้คนที่เธอชอบก็ไม่ใช่พระเอก เธอไปพบกับคนที่เธอชอบแล้ว นางเอกรู้ตัวว่าเข้าใจผิดมาโดยตลอด ฉันจะต้องอธิบายให้เขาฟังแล้ว ขอบคุณมากนะ นางเอกรีบส่งข้อความไปหาพระเอกทันที ชวนเขาไปกินข้าวก็ไม่ไป ถามอะไรก็ไม่ตอบ แล้วก็โทษตัวเองว่าพูดจาแรงกับเขาขนาดนั้น เขาจะโกรธก็ไม่แปลก คืนนั้นเธอมาดักรอเจอพระเอกที่หน้าตึก แล้วก็เอาของขวัญมาให้ แต่เขาไม่ยอมรับ จะให้ของขวัญแฟนต้องมาขอคำปรึกษาจากผมด้วยหรือไง นางเอกไม่เข้าใจชินชิวเป็นแค่น้องชายเท่านั้นแต่พระเอกบอกว่าเมื่อคืนนี้ผมเห็นหมดแล้วนางเอกนึกออกว่าเป็นกอดมิตรภาพนั้นจึงบอกไปว่าไม่มีความหมายอะไรนั่นทำให้พระเอกโกรธกว่าเดิมจูบขึ้นเตียงทุกอย่างล้วนไม่มีความหมายอะไรบ้างที่มีความหมายกับคุณคุณเป็นคนเปิดกว้างผมคงไม่เข้าใจคุณจริงๆนั่นแหละนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เสียใจเดินกลับไปพระเอกรีบวิ่งตามไปก็เจอกับถุงของขวัญที่เธอทิ้งไว้เขาจึงเก็บมันขึ้นมาดูก็มีจดหมายระบายความในใจกล่าวขอโทษฉันไม่เคยสนใจความรักจนวันที่คุณพูดถึงเรื่องหินโมดาไว้ฉันเริ่มเชื่อใจคุณและไม่รู้ว่าความเชื่อใจนี้เปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เป็นเพราะเข้าใจผิดถึงทำเรื่องผิดกับคุณเอาไว้มากมายทั้งพูดจารุนแรงแต่ตอนนี้อยากขอโอกาสให้ฉันได้เล่าเรื่องต่อหน้าคุณสักครั้งพระเอกรีบเข้าไปหานางเอกบอกว่าตัวเองเข้าใจผิดนางเอกยังบอกว่าคืนนั้นไม่มีความหมายแต่เขาก็จับนางเอกไว้แล้วแบบไหนล่ะถึงจะมีนางเอกรีบกดปลดล็อกและหนีเข้าไปในห้องแต่ก็มีสายเข้ามาจากฟางเจียพรุ่งนี้มีถ่ายทำ อี พี สุดท้ายทีมงานจะมาที่บ้านแต่เช้าเตรียมตัวให้ดีเวลานั้นพระเอกก็ปลดล็อกด้วยรหัสเดิมเข้ามาเขายิ้มดีใจที่เธอไม่ได้เปลี่ยนรหัสพรุ่งนี้ต้องถ่ายทำเช้าคืนนี้ผมคงต้องนอนที่นี่นางเอกเดินหนีขอตัวไปนอนอย่างไวพระเอกเดินตามไปที่หน้าห้องนอนไม่มีอะไรจะบอกกับผมจริงหรอนางเอกตอบกลับอาบน้ำนอนก่อนนะฝันดีวันต่อมาตอนที่ถ่ายทำกันพระเอกก็ดูแลนางเอกเป็นอย่างดีและใกล้ชิดสุดๆทีมงานบอกว่าวันนี้จะพาไปที่สถานสงเคราะห์เด็กหมู่บ้านไทหยางเรียนรู้การอยู่ร่วมกับเด็กๆพวกคุณน่าจะรู้จักที่นั่นดีส่วนเสี่ยวม่านยังคงงอนเลขาเกาไม่สนใจจนเขาพาเธอไปกินข้าวสั่งทุกอย่างให้ยังใส่ใจพูดมาจ้องพี่ทั้งวันมีเรื่องอะไรเสี่ยวม่านเอารูปออกมาให้ดูถามว่าจะโกหกกันไปถึงไหนเขาไม่พอใจที่เธอสะกดรอยตามจึงไม่อยากอธิบายเราควรคุยกันเรื่องงานไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเธอไม่พอใจเดินออกไปทันทีส่วนพระเอกมาถึงก็นึกถึงอดีตของตัวเองและร่วมทำกิจกรรมกับนางเอกด้านเสี่ยวม่านยังคงกังวลใจจนได้รับกล่องอาหารจากเลขาเกาพร้อมโน้ตบอกว่าให้กินข้าวด้วยเดี๋ยวจะปวดท้องแต่เธอโกรธเขาอยู่จึงให้ข้าวนั้นกับเพื่อนและขยำโน้ตทิ้งส่วนนางเอกประทับใจที่เห็นเขาถักเปียให้กับเด็กน้อยเขาบอกว่าเขาเคยถักให้กับเสี่ยวม่านเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาชวนนางเอกไปเล่นด้วยนางเอกจึงชวนเด็กๆทำภารกิจสำรวจแร่พระเอกมองดูนางเอกอย่างประทับใจแต่พอเธอมองเขากลับมาเขาก็ทำเป็นเก๊กขึมและพวกเขาก็เล่นงูกินหางด้วยกันอย่างมีความสุขพอถ่ายทำเสร็จทีมงานขอตัวกลับแต่นางเอกขออยู่ต่อเพื่อเลี้ยงข้าวเด็กๆเด็กๆแต่ละคนวุ่นวายจนนางเอกหัวจะปวดแล้วพระเอกก็ใส่แว่นพร้อมกับบทบาทด็อกเตอร์เข้ามาช่วยนางเอกดูแลเด็กๆแต่มีเด็กคนนึงเหมือนกับว่าจะอาหารติดคอพระเอกจึงรีบเข้าไปช่วยจนเขาคายออกมาเวลานั้นผู้ดูแลซุ่นเข้ามานายอีกแล้วเชิญกลับออกไปได้แล้วนางเอกคิดว่าเธอคงเข้าใจผิดเพราะพระเอกเป็นคนช่วยเด็กคนนี้เอาไว้แต่เธอตะคอกไล่พระเอกเสียงดังจนพระเอกจับมือนางเอกออกไปส่วนเลขาเกาก็มารอเจอเสี่ยวม่านอธิบายเรื่องรูปในวันนั้นอย่างละเอียดเขาตัดสินใจเล่าเรื่องในอดีตให้เธอฟัง หลังจากที่พี่เลิกกับคนนั้นพี่ก็สาบานกับตัวเองว่าก่อนที่พี่จะมีฐานะมั่นคงพี่จะไม่คบกับใครทั้งนั้นเธอรีบตอบว่าเธอไม่เหมือนกับคนนั้นไม่สนว่าพี่จะมีเงินหรือเปล่าเขาตอบกลับว่าแต่พี่สนพี่ยังไม่พร้อมจะมีความรักพี่ไม่สามารถให้ความสุขกับเธอได้หรอกเธอเป็นคนสำคัญในใจพี่พี่เองก็คิดเหมือนกับพี่ชายเธอขอให้เธอมีความสุขและปลอดภัยส่วนนางเอกก็เป็นกังวลเรื่องพระเอกจึงตัดสินใจโทรไปหาแม่ไม่นานแม่ก็เข้ามาหาเธอที่บ้านพร้อมของมากมายนางเอกกล่าวขอบคุณและถามอย่างตรงไปตรงมาเรื่องพระเอกแม่ก็เล่าว่าเขามีปมในใจนั้นเป็นแผลในใจของเขาน้าตกลงกับพ่อเขาว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกน้าเลยบอกกับเธอไม่ได้ลองให้พระเอกรักษาบาดแผลนี้ได้เขาคงจะบอกกับเธอเองตั้งแต่เล็กจนโตเขาลำบากมามากเขาเป็นคนที่คิดมากหลังจากพ่อจากไปเขาพยายามอย่างหนักเพื่อน้ากับเสี่ยวม่านน้าหวังว่าเธอจะช่วยให้เขาสดใสได้ในเร็ววันด้านพระเอกกำลังยืนเหม่อนางเอกก็เข้าไปจุ๊บแก้มบอกว่าอยากเจอเขาก็เลยมาหาฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแต่ฉันอยากมาอยู่เป็นเพื่อนพระเอกจึงเล่าว่าก่อนที่ผมจะมาอยู่กับตระกูลมู่ตอนนั้นในสถานสงเคราะห์ต้องทำตามกฎมีเด็กที่ป่วยทั้งร่างกายและจิตใจเยอะมากตอนเด็กๆผมเองก็ไม่ชอบทำตามกฎแต่ตอนที่ผอ.โจเข้ามาเขาทำลายกฎพวกนี้ทำให้พวกเรามีความสุขมากขึ้นทำให้ผมรู้สึกว่าการไม่ทำตามกฎก็มีความสุขเหมือนกันจนวันหนึ่งผอ.โจพาผมออกไปเก็บก้อนหินไม่ทันระวังก้าวพลาดตกเขาลงไป